ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วกินได้นะคะ วันนี้เราจะกิน ยำมะม่วงนะคะ มะม่วงที่เอามาจากอิตาลีค่ะทุกคน มันเริ่มนิ่มแล้วนะคะ ต้องกิน เปรี้ยว หอมหอมแดง ปลาร้าข้าวคั่วน้ำตาล พริกป่น สับมือนะคะ ปอกเปลือกลูกนึงอีกลูกนึงไม่ปอก มันจะได้ texture ในการกัดกรอบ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  แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะ ส้มบักม่วง แซ่บคัก หอมข้าวคั่วมาก กินไปซีดไปค่ะทุกคน